สนับสนุนโดย Ford พระประแดง โชว์รูมรถยนต์ Ford ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด ห้า แปด แปด แปด
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง BRUNO FORD นะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford พระประแดงครับคุณลูกค้า เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้าน Ford นะครับ วันนี้นะครับผมพามาพบกับอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็นกระบะนะครับตอนเดียวนะครับ แต่บอกได้เลยว่าโคตรเฟี้ยวมากครับคุณลูกค้า ก่อนจะไปรับชมวันนี้ยังไงฝากคุณลูกค้าทุกท่าน กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNO FORD Channel ไว้ด้วยนะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขาย ยินดีให้บริการทุกท่านเลย มาครับวันนี้ผมพามาเจอกับอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันนะครับ เตรียมส่งมอบให้กับทาง เอฟ ซี นะครับคุณลูกค้าจากภาคเหนือนะครับ โทรมานะครับ จบจองแต่งนะครับ โดยที่ไม่ได้เห็นรถเลยนะครับ เห็นไหมครับบอกแล้วครับว่าซื้อรถกับทางฟอร์ดพระประแดงของเรานะครับ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนะครับ ปลอดภัยหายห่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จองผ่านช่องทางออนไลน์ มั่นใจได้เลยครับว่าได้รับรถจริง รับแคมเปญตามที่แจ้งแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณลูกค้าผมพามาเจอกับอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันเลยครับ สีขาวข้างผมคันนี้เลยนะครับ เป็น Ranger นะครับ STD สี่คูณสี่ หัวเดี่ยวนะครับ แล้วอย่างที่ผมแจ้งครับ คันนี้โคตรเฟี้ยวครับคุณลูกค้า เพราะว่ามีการตกแต่งชุดแต่งแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับสำหรับคันนี้นะครับจะเป็น เกียร์ manual นะครับหก speed นะครับ เครื่องยนต์จะเป็นขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ดีเซลนะครับ ซิงเกิลเทอร์โบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรครับคุณลูกค้า และความพิเศษของคันนี้นะครับ คุณลูกค้าเลือกรับเป็นแคมเปญพิเศษนะครับ ก็คือฟรีชุดแต่งแบบนี้เลยครับคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับ เนื่องจากตอนนี้นะครับ Ford นะครับแจ้งมาอย่างเป็นทางการแล้วว่า ในรุ่นหัวเดี่ยวนะครับ สี่คูณสี่ กำลังลดลายผลิตลงเรื่อยๆแล้วนะครับ สีที่คุณลูกค้าเล็งไว้ในใจนะครับณปัจจุบันอาจจะเหลือน้อยเต็มทีหรืออาจจะไม่มีแล้วก็ได้นะครับ ท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ที่เป็น เอฟ ซี แล้วก็เห็นคลิปนี้นะครับ ยังไงรีบเลยครับ เงื่อนไขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดนะครับ ผมจัดให้เลยนะครับ จัดหนักเลยนะครับ ท่านใดที่อยากได้ส่วนลดนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ STD หัวเดี่ยว ผมให้ไปเลยครับ ส่วนลดที่ แปดหมื่น บาทนะครับ หรือจะเอาเป็นแคมเปญสุดพิเศษเหมือนคุณลูกค้าท่านนี้นะครับ เอฟ ซี จากภาคเหนือ ผมฟรีชุดแต่งให้ด้วยนะครับ อยากได้แบบไหนแจ้งเลยครับ จะเอาเป็นส่วนลดจัดเต็ม หรือจะเอาเป็นฟรีชุดแต่งแล้วแต่คุณลูกค้าเลย มาครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเดินดูรอบคันกันว่าคันนี้มีตกแต่งอะไรเข้าไปบ้าง แล้วก็เฟี้ยวขนาดไหนนะครับ อย่างที่ผมแจ้งเลยว่าคันนี้เป็นรถนอกกระแส แต่บอกได้เลยว่าแต่งออกมาแล้วนี่เหลียวคอหักแน่นอน ไปรับชมกันเลยครับ อ่ะมาครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านหน้านะครับที่มีการตกแต่งเข้าไปนะครับในเจ้ารุ่น STD สี่คูณสี่ หัวเดี่ยวสุดเฟี้ยวคันนี้นะครับสิ่งแรกเลยนะครับที่มีการเพิ่มเติมเข้าไปนะครับจะเพิ่มเติมตัวกระจังหน้านะครับ FORD นะครับผมพร้อมไฟสิวนะครับที่เป็น Big Minimal Light นะครับเป็นไฟสิวขนาดใหญ่นะครับปกติคุณลูกค้าจะเห็นว่าเป็นไฟสิวดวงเล็กๆนะครับแต่คันนี้นะครับกระจังชุดนี้นะครับได้ไฟสิวนะครับขนาดของไฟเนี่ยประมาณหนึ่งนิ้วชี้ผมเลยนะครับผมนี่สวยหล่อเด่นสวยงามนะครับแล้วสิ่งที่เพิ่มเติมในชุดด้านหน้านะครับที่ถัดมาจากกระจังที่เฟี้ยวไม่แพ้กันนะครับคุณลูกค้าโคมไฟนะครับเรามีการปรับเปลี่ยนนะครับจากหลอดฮาโลเจนนะครับเป็นโคมไฟลูกแก้วนะครับตัว Bimatrix นะครับแต่ว่าตัวโคมไฟตัวนี้นะครับตัวลูกแก้วจะไม่สามารถกลิ้งได้เนื่องจากฟีเจอร์ของคันนี้ไม่ได้มีระบบตัวนี้รองรับนะครับแต่นะครับมีไฟต่ำไฟสูงพร้อมไฟ C-Clamp นะครับที่เป็นรูปแบบในตัว High Performance ในรุ่น Ford ที่เป็นลาย Top Up สูงๆเนี่ยมีกันเข้าไปด้วยในคันนี้นะครับเพิ่มเติมมาอีกครับกับด้านหน้านะครับไม่ว่าจะเป็น นี่เลยครับชุดแต่งนะครับสเกิร์ตนะครับที่เป็นอยู่ใน part Raptor นะครับซึ่งคุณลูกค้าจะสังเกตดีๆนะครับว่าชุดแต่งตัวนี้นะครับจะมีไฟตัดหมอกมาให้ในชุดแต่งด้วย แล้วไฟตัดหมอกนะครับได้เป็น แอล อี ดี สีขาวด้วยนะครับและความพิเศษสุดเฟี้ยวอีกหนึ่งอย่างนะครับในด้านหน้าชุดกันชนเหล็กนะครับของแบรนด์ Outlander นะครับคันนี้นะครับมีการติดตั้ง Outlander รอบคันนะครับเป็นแบรนด์เนมรอบคันนะครับและกันชนเหล็กของ Outlander เนี่ยมีห่วงโอเมก้านะครับเป็นห่วงสีแดงนะครับสองจุดมาให้ด้านหน้านะครับแล้วติดตั้งแล้วนะครับใช้งานได้จริงนะครับเพราะลักษณะการติดตั้งเนี่ยยึดโยงเข้ากับโครงสร้างนะครับแชสซีรับแรงนะครับของตัวรถที่อยู่ในด้านหน้านะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่สวยงามอย่างเดียวครับหล่อแล้วเฟี้ยวแล้วสวยงามแล้วต้องใช้งานได้จริงด้วยอันนี้คือคอนเซ็ปต์เลยครับ มาครับคุณลูกค้ามาดูในชุดด้านข้างนะครับหล่อลงตัวไม่แพ้กันนะครับกับชุดล้อนะครับรองเท้าคู่ใหม่ใช้ไล่กว่าเดิมครับคุณลูกค้าชุดล้อตัวนี้นะครับมีการ upsize นะครับเปลี่ยนจากล้อกระทะของเดิมโรงงานนะครับคุณลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะครับลายเขากวางนะครับออฟเซ็ตศูนย์ลอๆนะครับพร้อมกับยาง All Terrain นะครับเป็นยาง เอ ที นะครับจากแบรนด์ Sumac Thai ขนาดยางซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับแต่ยางชนิดนี้นะครับอย่างที่ผมแจ้งครับ All Terrain จะวิ่งได้ทั้งถนนดำนะครับแล้วก็ทางขรุขระก็จะลุยได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่คุณลูกค้าเองที่เปลี่ยนเล่นยาง All Terrain นะครับก็จะต้องรับในเรื่องของเสียงนะครับที่จะตามมาเนื่องจากตัวดอกยางเขาเนี่ยมีความห่างนะครับเนื้อยางมีความสูงเพราะฉะนั้นการวิ่งเนี่ยมันจะกินหน้าลมนะครับทำให้เสียงเนี่ยบางทีเข้าไปในห้องโดยสารด้วยท่านใดที่รับได้นะครับก็เรียนเชิญหรือนะครับคุณลูกค้าท่านใดอยากปรับเปลี่ยนอัปเกรดยี่ห้อยางนะครับเป็นยางในตัวพวกโตโยต้านะครับก็จะเจอเสียงที่เบาลงนะครับต่อให้เป็นยาง เอ ที เหมือนกันนะครับแต่ว่าเนื้อยางต่างๆนะครับพวก compound ต่างๆนะครับเขาจะดีเป็นเกรดที่เหนือขึ้นไปอีกนะครับก็สามารถแจ้งเราได้นะครับเรามีบริการตรงนี้ให้ด้วยนะครับอ่ะถัดมานะครับของชุดด้านข้างนะครับที่มีการตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับไม่พูดไม่ได้ครับตัวนี้เลยนะครับ ของเดิมนะครับจะไม่มีบันไดข้างนะครับในตัว STD สี่คูณสี่ หัวเดี่ยวนะครับแต่คันนี้มีการติดตั้งบันไดเหล็กนะครับแบรนด์ Outlander โอ้โห เสียงชัดเจนครับคุณลูกค้า Outlander นี่ผมบอกเลยครับ ไม่มีผิดหวังนะครับ แข็งแรงหล่อสวยงามบึกบึนใช้งานได้จริงนะครับ ฟิล์มนะครับ มีการติดตั้งเข้าไปก็คือใช้บานข้างบานหลังเป็น หกสิบ นะครับ บานหน้าติดเป็น สี่สิบ นะครับ พร้อมคิ้วกันสาดนะครับ ของแท้ศูนย์บริการมอบให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับผมถัดมานะครับความเฟี้ยวอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นกิมมิคสำหรับหัวเดี่ยว สี่คูณสี่ เลยก็คือนี่เลยครับคอกเหล็กนะครับของแบรนด์ Outlander นะครับเพราะว่าคุณลูกค้าเองเนี่ยอยู่ภาคเหนือนะครับมีการใช้รถเชิงพาณิชย์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยมีการติดตั้งนะครับคอกเหล็กเสมอหัวเก๋งนะครับของแบรนด์ Outlander เพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับคุณลูกค้าจะสังเกตเลยครับว่าไม่ได้มีการเจาะกระบะใดๆทั้งสิ้นนะครับเรามีการยึดกับจุดที่ทาง Ford ทำรอไว้ให้แล้วนะครับอันนี้คือสิ่งที่เพิ่มเติมมาเลยนะครับแล้วก็ตัวรัดด้านข้างนะครับสำหรับชุดนี้นะครับก็จะเป็นของเดิมโรงงานที่ติดมากับตัวรถนะครับบวกกับคอกเหล็กนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยนะครับว่ามันไม่ใช่แค่สวยงามอย่างเดียวนะครับมันใช้งานได้ด้วยและแข็งแรงทนทานนะครับสำหรับคอกเหล็กเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับความเฟี้ยวยังไม่หมดยังมีด้านหลังให้รับชมกันต่อไปครับ มาครับคุณลูกค้ามาดูความเฟี้ยวในด้านหลังนะครับไม่พูดไม่ได้เลยนะครับด้านหลังนะครับไฟเดิมนะครับที่เป็นไฟท้ายนะครับในรุ่น เอส ที ดี หัวเดี่ยวจะเป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดานะครับแต่คุณลูกค้าท่านนี้นะครับ request เลยอยากได้ แอล อี ดี สวยๆนะครับผมเลยมีการติดตั้งชุดโคมไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะครับเต็มเส้นนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟถอยหลังไฟผ่าหมากนะครับไฟเบรกดวงใหญ่นะครับหรือแม้กระทั่งด้านข้างตัวนี้เวลาคุณลูกค้าสตาร์ทรถนะครับเขาจะมีไฟติดให้ด้วยนะครับอันนี้คือความพิเศษของชุดโคมไฟท้ายที่เป็นแบบ Full แอล อี ดี ที่ติดตั้งเข้าไปนะครับในชุดตัวด้านล่างนะครับที่เป็นตัวปั๊มจมคำว่า Ranger นะครับผมมีการเพิ่มเติมตัวอะคริลิกสีดำนะครับเข้าไปในชุดด้านท้ายนะครับทำให้ดูมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับคุณลูกค้าจะสังเกตเลยว่าจะเห็นเด่นชัดเลยนะโลโก้คำว่า Ranger นะครับบวกกับโลโก้ตัวรูปไข่วงรีนะครับที่อยู่ในท้ายกระบะหลังอยู่แล้วนะครับแล้วก็สัญลักษณ์คำว่า สี่คูณสี่ ในรุ่นนี้เลยนะครับแล้วกิมมิคของคันนี้ด้านท้ายนะครับนี่เลยครับกันชนเหล็กนะครับของ Delta นะครับในรุ่น สี่คูณสี่ นะครับบวกมากับนี่เลยจะมีไฟท้ายนะครับไฟถอยหลังนะครับติดมาให้ด้วยนะครับคุณลูกค้าเวลาคุณลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับจะมีไฟถอยหลังมาให้นะครับถึงสองจุดนะครับเขาจะติดเวลาคุณลูกค้าเข้าเกียร์ อาร์ เกียร์ถอยหลังพร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับมีมาให้และในส่วนของชุดกันชนท้ายนะครับของ Delta เนี่ยที่ให้มานะครับจะมีห่วงโอเมก้านะครับห่วงลากจูงให้ถึงสองจุดนะครับอันนี้คือความพิเศษนะครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับที่พิเศษสุดๆหัวบอล นี่เลยครับหัวลากจูงนะครับมีการติดตั้งเข้าไปกับชุดกันชนเหล็กตัวนี้นะครับแล้วใช้งานได้จริงนะครับลากน้ำหนักลากรับน้ำหนักได้ไม่ต่ำกว่าสองตันด้วยนะครับเพราะว่ากันชนเหล็กชุดนี้นะครับมีการติดยึดโยงเข้าไปกับแชสซีนะครับเราไม่ได้ติดเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะครับอย่างที่ผมแจ้งนะครับว่า มันสวยงามแล้วนะครับมันจะต้องหล่อและก็ใช้งานได้จริง แล้วก็ถูกหลักวิศวกรรมนะครับอันนี้คือสิ่งที่ช่อง BRUNO FORD นะครับมอบให้กับทางคุณลูกค้าแล้วก็เน้นย้ำกันอย่างทุกคลิปเลยไปครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนิดนึงว่าคันนี้นะครับไม่ได้หล่อเฉพาะข้างนอกนะครับหล่อทั้งข้างนอกและข้างในเดี๋ยวไปดูกันครับว่าข้างในผมเติมอะไรไปให้ลูกค้าบ้างไปรับชมกันเลยครับ มาครับคุณลูกค้ามาดูความเฟี้ยวในภายในนะครับของเจ้าคันนี้นะครับที่ผมมีการเพิ่มเติมเข้าไปให้กับคุณลูกค้านะครับ เบาะนะครับของเดิมจะเป็นเบาะผ้าจากโรงงานนะครับแต่คันนี้ผมมีการปรับเปลี่ยนนะครับเป็นเบาะหนังนะครับทั้งคู่หน้าเลยนะครับพร้อมกับตัดด้วยเส้นด้ายสีแดงนะครับให้อารมณ์แบบสปอร์ตเลยนะครับสำหรับเบาะของเจ้า เอส ที ดี นะครับ สี่คูณสี่ คันนี้เลยนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับว่า มันจะดูหล่อขึ้นทันทีนะครับดูสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวขึ้นทันทีนะครับในชุดด้านในนะครับพวงมาลัยที่ให้มานะครับก็จะเป็นพวงมาลัย e-Pass ไฟฟ้านะครับปรับมุมปรับองศานะครับได้ถึงสี่ระดับนะครับปรับลงปรับขึ้นปรับเข้าหาตัวและปรับดันเข้าหาคอนโซลได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ Ford ให้มาแต่เป็นการปรับแบบ manual นะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย e-Pass ไฟฟ้าซึ่งคุณลูกค้าจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าพวงมาลัยไฟฟ้านะครับข้อดีคือเวลาคุณลูกค้าจอดรถสนิทนะครับหรือเคลื่อนตัวนะครับด้วยความเร็วต่ำนะครับพวงมาลัยเขาจะเบานะครับแต่เวลาขี่ด้วยความเร็วสูงๆพวงมาลัยเขาจะหนักจะหน่วงขึ้นให้นะครับอันนี้คือข้อดีเห็นไหมครับว่าขนาดตัวนี้นะครับเป็นตัวแรกเริ่ม Ford ให้ออปชั่นมาไม่มีกั๊กเลยนะครับและคันนี้นะครับเป็นเกียร์ manual นะครับหก speed แล้วเป็น สี่คูณสี่ ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น Drive Mode ที่มีมาให้นะครับจะมีมาให้ถึงสามโหมดนะครับ สอง เอช สี่ เอช สี่ Low นะครับแล้วคันนี้นะครับกิมมิกอีกหนึ่งอย่างนะครับก็นี่เลยครับจะมี diff lock ไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับในกรณีที่คุณลูกค้านะครับอยากเปิด diff lock นะครับในโหมดขับสองคุณลูกค้าสามารถกดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ เฟืองท้ายนะครับที่เป็น diff lock ไฟฟ้าจะทำงานช่วยเหลือคุณลูกค้าในการขับขี่นะครับอันนี้คือความพิเศษและข้อดีนะครับในส่วนของหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ตรงกลางนะครับก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับให้มาจากโรงงานแล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายแล้วก็มีระบบ Ford Pass นะครับที่มอบประสบการณ์ในการขับขี่แล้วก็นัดหมายการ service แจ้งการ service ต่างๆให้กับคุณลูกค้าอย่างครบครันนะครับผมบอกแล้วว่าว่าคันนี้นะครับเงื่อนไขนะครับสุดพิเศษจริงๆนะครับท่านใดที่กำลังมอง สี่คูณสี่ หัวเดี่ยวนะครับเกียร์ manual อยู่นะครับแล้วก็โปรโมชั่นสุดเฟี้ยวนะครับพลาดไม่ได้เลยครับที่จะต้องโทรมาแล้วครับคุณลูกค้า โอเคครับคุณลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างครับกับการพาเดินดูนะครับเจ้า เอส ที ดี นะครับหรือ Standard Cab นะครับ สี่คูณสี่ หัวเดี่ยวนะครับที่สุดเฟี้ยวนะครับของทาง Ford เรานะครับและเน้นย้ำอีกทีครับราคาค่าตัวของเขานะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับแล้วตอนนี้ทาง Ford แจ้งแล้วว่าลายผลิตกำลังลดน้อยลงแล้วนะครับท่านใดที่กำลังมองรุ่นนี้อยู่ตัวนี้อยู่นะครับรีบโทรกันเข้ามาเลยครับด้วยเงื่อนไขสุดพิเศษจริงๆนะครับท่านใดนะครับอยากได้ส่วนลดนะครับ BRUNO FORD จัดให้เลยนะครับส่วนลด แปดหมื่น บาทนะครับหรือ จะเลือกรับเป็นแบบคุณลูกค้าท่านนี้ก็ได้นะครับ ฟรีชุดแต่งกันไปเลยนะครับ ขอแค่เพียงคุณลูกค้าโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม นะครับ ผมขึ้นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ คิว อาร์ Code ไลน์ไว้แล้วนะครับ ใจร้อนโทรดีกว่านะครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็วและว่องไวนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิวเจ้า STD สี่คูณสี่ สุดเฟี้ยวไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบเดินทางไปส่งคุณลูกค้าจากภาคเหนือแล้วสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาอัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ